วิถีเปรตตอนนี้มีการกระทำอะไรบ้างที่เสี่ยงเปรตมากเรนนี่ในภาวะวิกฤตแบบนี้ครับ
ก็มีหลายแบบค่ะ ในเรื่องของการแบบฉ้อโกง ในเรื่องของการกักตุนสินค้าอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการยักยอกทรัพย์ของแผ่นดิน โอ้มีเยอะ
อืม
ไม่ต้องเศรษฐกิจแบบนี้หรอกค่ะ ที่ผ่านมาก็มี แล้วแต่คนนะคะ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดเราคิดว่าเขาเป็นเปรตแน่ๆเราควรไปด่าเขาออกโซเชียลมีเดียไหมเรนนี่
ไม่ต้องหรอกค่ะ คือเรนเชื่อว่าคนแบบเนี้ยแล้วของแบบเนี้ยเขารู้แก่ใจตัวเขาเองแหละ
อืม
เขาหลอกคนอื่นได้แต่เขาหลอกตัวเองเขาไม่ได้อยู่แล้ว
เก็บพลังงานไปทำเรื่องที่มันสร้างสรรค์ดีกว่าครับจริงๆไป
ใช่ใช่
อืมอืม
ด่าใครมันก็เราไปหมกมุ่นในสิ่งที่แบบโอ้โมโหอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีประโยชน์นะตอนนี้ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ดีกว่าทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมดูว่าเรา
อืม
ตอนนี้ตัวเองอ่ะผ่านวิกฤตให้ได้ก่อนบางคนแบบเป็นลูกจ้างรายวันแล้วเขาปิดอย่างเงี้ยตามห้างเนี่ยน่าสงสารเขานะคือมันก็มีคนที่เขาเปิดรับเรื่องการส่งอาหารถึงบ้านอะไรกันเนี้ย พยายาม พึ่งพาตนเองก่อน
ค่ะ
พยายามจะทำตัวให้มันป่วยอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการช่วยเหลือสังคมนะคุณไม่ป่วยคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นได้อีก
แล้วอย่างคือไม่เรื่องงานก็ไม่ยากจนนะพี่
ถูก
หลังจากที่ว่างงานแล้วหลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะไปขับแก๊ปส่งอาหาร เพราะตอนนี้เหมือนแบบที่เรนซ่ามาว่าแก๊ปหลายๆแก๊ปอะเช่นเอ่อหลายๆแก๊ปเนี่ยค่ะที่ตอนนี้
ได้หลายแอป
หลายๆแก๊ป
ได้หลายแอปขอโทษครับเรน
ถูกไหม ถูกไหม
ไม่รู้ไม่รู้ถูกป่ะ
ก็คือมีทั้งนี่ไงไลน์แมน
ค่ะ
หลายบริษัทใช่ไหม
หลายๆบริษัทอะเขาก็เลย
เออ
อ่าหลายๆแอปหลายๆแอป
แบบเหมือนรับคนแบบ
เขาเรียกว่าหลายๆแอปอะถูกแล้วเรน
เรนนี่พูดอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเรนนี่
ไม่เป็นไรโรงเรียนนี้พูดไม่ผิดหรอก
คุณผู้ชมครับวันพุธนี้
เราเข้าใจ
ผมไว้ผมทรง ราชปะแตนไม่มีนะครับคุณผู้ชมอาจารย์เรนนี่พูดผิดอ่ะต่อครับ
อืม
<laughs>
ตัดผมทรงราชประตันนะครับ
เออไม่มี
ไม่มี
หลายๆแอปนั่นแหละค่ะเขาก็เหมือนแบบ
ตรงมาไทย
พี่หลายแก๊ปไม่ใช่หรอก็ Grab Bike GrabFood Grab อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช
พอได้ใช่อ่ะใช่เรนนี่อาจารย์เรนนี่พูดถูกเสมอต่อครับ
่อ่าใช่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 
เออแล้วก็ทีนี้คือเขาก็รับรับคนเยอะมากตอนนี้
เออ อ่า
เออ
เห็นรับสมัครคนรับสมัครอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าไปส่งของส่งอาหารเยอะมากเนาะ
ใช่
วิ่งเที่ยวหนึ่งบางคนก็ได้หลายร้อยแล้วนะพี่
ใช่ต้องรู้จักประหยัดอะรู้จักแบบ
อืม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 
จริงๆ
เอออย่าไปคิดว่าตัวเองเคยเป็นหัวหน้างานเคยเป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยทิ้งเลยครับไอ้พวกเกียรติศักดิ์ศรีมันจบอะ มันจบไปแล้ว
อืมอืม
เออทำตัวเองให้มันมีคุณค่าให้ประโยชน์สังคมนะอันเนี้ยสำคัญกว่า
อืมอืมอืม
ผมเห็นเยอะแบบประเทศว่า โหใหญ่มากเป็นแบบตำแหน่งสูงเนี่ยพอเกษียณแล้วโหไม่มีคนลูกน้องเดินผ่านไม่สนใจมองไม่เห็นเลยเพราะคุณไม่ได้เป็นคนที่น่านับถือไง
อืมอืม อืม
ตำแหน่งไม่ได้ทำให้คนนับถือเขานับถือเพราะคุณมีอำนาจแต่เมื่อไหร่คุณมีหมดอำนาจก็จบอ่ะไม่มีใครเขา จะนับถืออย่างนี้